ประวัติส่วนตัว นางสาวเพชรา ศรีสุขลื่น อายุ 41 ปี วิชาเอก คหกรรมศาสตร์ศึกษา บรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัดเปรมประชากร ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 23 กรกฎาคม 2563 อายุราชการ 10 เดือน หน้าที่รับมอบหมาย 1. ครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 18 ชั่วโมง 2. ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3 ชั่วโมง รวม 21 ชั่วโมง 3. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ชุดที่ 3 4. ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายงานบริหารทั่วไป ผลการปฏิบัติงานปีการศึกษา 2563 ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมเสมอมา ปฏิบัติหน้าที่ทั้งงานส่วนกลางและงานพิเศษ ด้วยความวิริยะอุตสาหะและเสียสละ ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นการมาปฏิบัติราชการ การลา หรือการแต่งกายตามที่ทางราชการกำหนด ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมอันดีงามทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางศาสนา หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ วันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นต้น อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและประสบความสำเร็จ แม้งานบางอย่างจะต้องมาทำกิจกรรมนอกเวลาราชการ กลางคืน หรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะเข้าร่วมด้วยความเต็มใจ ร่วมสร้างขวัญและกำลังใจต่อเพื่อนร่วมงานอย่างเป็นกัลยาณมิตรทุกครั้ง ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย และยังอบรมสั่งสอนให้นักเรียนให้เป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมีจิตใจ รักสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 2 ความรู้ ความสามารถ เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย จัดหาและผลิตสื่อเพื่อใช้ประกอบการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีตามศักยภาพและการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาการงานอาชีพ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ทั้งหมดจำนวน 633 คน มีนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับ 3 ขึ้นไป จำนวน 614 คน คิดเป็นร้อยละ 96.99 ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จากการปฏิบัติงานในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ เนื่องในโอกาสงานวันครู ครั้งที่ 64 รูปแบบออนไลน์ จัดโดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 2. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 3. รางวัลผลการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนยกกำลังสอง ระดับโรงเรียนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 ในระดับดีมาก แนวคิดในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ นักเรียนมีความจำเป็นต้องเรียนที่บ้านโดยการเรียนแบบ on hand ซึ่งเรียนโดยใช้หนังสือเรียนและใบงาน โดยครูมีหน้าที่จัดทำวิดีโอการสอน หรือถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กส่งให้นักเรียน และติดตามผลการเรียนรู้ผ่านช่องทางไลน์หรือโทรสอบถามผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ไม่ว่าจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใด ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์และความรู้แก่นักเรียนอย่างสูงสุด ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติในการพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ